รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอามาละเว้ยเอ้ยมาละว่า สนุกเฮฮาตามประสาคนไทยชาวสวนก็มา อีกทั้งชาวนาชาวไร่ถ้ามีปัญหาอะไรไขข้อข้องใจทันที เพลงดีแล้วก็มีให้ดู แถมเกร็ดความรู้ก็ยังเต็มที่ รายการน้ำดีก็ยังมีในทีวีไทยลูกทุ่งเพลงดังแล้วยังไม่ทิ้งนาไร ฝากตัวฝากใจเพื่อลูกทุ่งไทยเพื่อเกษตรกรเพื่อลูกทุ่งไทยเพื่อเกษตรกร
เพลินเพลงกับยามเหงา
จ้าแม่ เดี๋ยวหนูจะรีบส่งไปให้นะ แม่ไม่ต้องคิดมากล่ะ โอ้จ้าแม่ หวัดดีจ้า โอ้ย แล้วจะเอาเงินที่ไหนส่งไปให้ล่ะเนี่ย โอ้
อ่ะเป็นไงแล้วพ่อหนุ่มเออหวัดดี
อานะ ดี โอ้ยกำลังเครียดเลยนะ
เครียดอีกแล้วเจอกันทีไรเป็นต้องเครียดทุกที วันนี้เครียดเรื่องอะไรอีกฮะ
คุยกับแม่ แม่โทรมาเมื่อกี้
อ๋อ
บอกว่าให้ส่งตังไปให้หน่อย
อืมอืม
พอดีที่บ้านหนูเนี่ย
อ่า
ทำนาแล้วเขาเนี่ยมันแล้ง
ทำนานแล้วก็แล้ง
อ๋อมัน
แม่ก็เลยเครียด
ทำไม่ได้เงิน
อืม
เงินไม่พอต้องให้หนูเนี่ยส่งเงินไปให้แม่
แม่มันก็น่าเครียดอยู่หรอกนะแต่พูดถึงถ้าเรื่องว่ามันนาแล้งเนี่ยนะ
เครียดเลย อ่า
เออต้องลองมาฟังเพลงนี้ของข้านี่
เพลงอะไรล่ะนะ
เออชื่อเพลงว่าแล้งเดือนห้า
อ่า
เออคนประพันธ์ทั้งคำร้องและทำนองเนี่ยคือคุณสุเทพโชคสกุล
เหรอ
นักร้องนี่ดังมากเลยเป็นนักร้องช่วงเดือนเมษาช่วงสงกรานต์นี่ใครก็ฟังกันทั้งนั้นเลย
ใครล่ะ อืม
ลุงเพชรแหลมซิ่ง
โอ้ดังนี่คนเนี้ย
เออนี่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 ดูนี่ดูนี่ขายเครียดแน่นอนเลยนี่เออเห็นไหมเห็นไหมอ่ะ
โอ้ ย
เออ
บันเจิด
มันเจิดยังไง
พอได้ฟังนิดนึงออกเลยออกออกออก
ออกไงออกไง
นึกออกแล้วแก้ไขยังไงยืมเงินนะไง
ยัง
ยืมเงินนะ
แล้วแกเครียดเองได้
แกหายเครียดเลยอะ
เองหายเครียดเลย
หายเครียด
แต่ข้าน่ะเครียดเต็มเต็ม ช่วงเกษตรพารวย อุ้ย เช้าวันอาทิตย์แล้วเอ๊จะนำเสนอเรื่องอะไรดีนะวันนี้ อ่ะนี่ นอนอยู่ได้เขาจ้างให้มานอนหรือไงพ่อคุณ ช่วยลุกกันขึ้นมาทำมาหากินหน่อยได้ไหมฮะ โอ้โห ถามจริงๆเถอะพวกคุณมีกระดูกสันหลังไหมเนี่ยฮะไปนั่งที่ไหนต้องทำตัวเป็นตุ๊กตาล้มลุกเลื้อยเป็นงูทุกที น่าเบื่อ
โอ้ยอะไรกันนักหนาล่ะน้ามาเสียงดังตั้งแต่เช้า
เออ
คนกำลังนอนหลับฝันดีโว้
นอนหลับฝันดีนี่มันเช้าวันอาทิตย์แล้วนะครับพ่อคุณเอกพลครับมาช่วยกันคิดหน่อยได้ไหมว่าวันนี้จะนำเสนอเรื่องอะไรกับคุณผู้ชมนี่ขี้เกียจอย่างนี้นะถ้าเขาตัดเงินเดือนเองนะจะหาว่าข้าไม่บอกหรือว่าไม่ช่วยไม่ได้นะเว้ย
วันอาทิตย์แล้วเหรอ
เออ
เอ็เข้าใจว่าวันศุกร์อยู่เลยนะเนี่ย
อือ
อุ้ยตายละทำไงดีล่ะนะทีนี้จะนำเสนอเรื่องอะไรเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิเราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันดีเอออุ้ย
นั่นน่ะสิเรื่องเรื่องอะไรอะ
กล้องมากล้องมากล้องมา
เอ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเออพบกับผมสองคนนะครับและรายการลูกทุ่งเกษตรกรนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์อย่างนี้นะครับผมสองคนก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับและในช่วงเกษตรพารวยเนี่ยนะครับเราสองคนก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตาม วิถีชีวิตและก็ผลงานของเกษตรกรแต่ละท่านนะครับไปดูว่าท่านเหล่านั้นมีแนวความคิดและก็วิธีการทำงานอย่างไรจนประสบความสำเร็จใช่ไหมเล่าเอ
เออ ถูกต้อง
อในเช้าวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องอะไรดีอ่ะ
ที่ไหนล่ะนะ
มี มีมีมีเรื่องแล้วด้วยเออ
อ่าที่ไหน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 ทำอะไรยังไงบอกเอกมาเลยที่ไหนยังไงยังไงบอกมา
อ่ะ นี่ นี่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  ใจเย็นใจเย็นอย่ามาเซาซีข้าหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
คือข้านี่ไม่ใช่สลากกินไม่แบ่งนะเว้ย <laughs> ไม่ต้องมาเซาซีคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ
อยากรู้ไง ที่ไหนล่ะที่ไหนอะไรยังไงบอกมาหน่อยที่ไหนที่ไหน
เซาซีอยู่ไหนเอาบอกก็ได้
บอกมา อ่ะบอกมา
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมแล้วก็เอกพล
อ่า
ไปดูไผ่กันครับเออไปดูไผ่ดีไหมดีไหมนี่ปิ้งขึ้นมาเลยนะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห น้านี่แน่นอนจริง
แน่นอนสิ
ไปดูไผ่โอ้โหรายการเราเปลี่ยนแนวซะด้วย
เอ อ เปลี่ยนแนวตรงไหนวะ
ไปดูไผ่ไปดูไผ่ไปดูไผ่
เออ เออ
นะรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ยจะรอทำไมอ่ะ จะรอทำไมเลยเนี่ยก็จะไปดูไผ่คนไหนว่าเตรียมตัวมาแล้วเอกพลมาแล้วชักช้าอยู่ได้
อะ ไป
เฮ้ย
ไปกันเลย
เดี๋ยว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  เอ็งเอาพวงมาลัยอันนี้มาทำไมวะเนี่ย
เอ้าไปให้ไผ่ไง
ฮะ
ไปให้ไผ่เร็ว
จะบ้าเหรอเอาพวงมาลัยไปให้ไผ่ด้วยนะ
จะไป ไปให้ไผ่ไปแล้วอยากดูแล้ว
อ่าบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมสองคนมาเลยครับโอ้ยเฮ้ยเอาไปทำไมวะเนี่ย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
สวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับ
ผมมาขอพบเจ้าของที่นี่เนี่ยครับ
อ๋อมีธุระอะไรกับเขาเหรอ
คือผมจะมาขอความรู้เทคนิคและวิธีการเลี้ยงไผ่นะครับ
อ๋อยินดีครับผมนี่ครับเจ้าของครับ
เออ เออ
อ๋อพ่อคุณไผ่
เฮ้ย
โอ้ หน้าตาดี
พ่อเพออะไรเล่าพี่เขาเป็นเจ้าของไผ่ ฮะ
เจ้าของนั่นแหละก็คือพ่อนั่นแหละเป็นไงบ้างครับโอ้โหหน้าตาเขาเหมือนไผ่นะเนี่ย
ฮะ ฮะ
แล้วก็เป็นไงคุณไผ่สบายดีไหมครับ
ฮะ
โอ้โหคอนเสิร์ตวันนี้คนมาดูกันเยอะเลย
อืมอืมอืม
เฮ้ยเอ๊ะอะไรคอนส่งคอนเสิร์ตอะไรเล่า
ไม่อะไร ก็คอนเสิร์ตไผ่พงศธรเนี่ยเตรียมพวงมาลัยมากะขอลายเซ็นเต็มเหนียวเลย
เฮ้ยเขาว่าเองมาผิดงานแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันมีคอนเสิร์ตไผ่พงศธรที่ไหนเล่าไผ่ที่เขาว่าเนี่ยคือไผ่ตรง
อ๋อที่บอกว่าพามาดูไผ่
เออ
นึกว่าไผ่พงศธร
คือ ไม่ใช่เป็นสวนไผ่ตรง
อ้าว
คุณพี่เป็นเจ้าของสวนไผ่ตรงนี่ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการหน่อยนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับผม
คุณพี่ครับเดี๋ยวผมขอให้คุณพี่แนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยนะครับทางนู้นเลยครับเออ
ครับผม ครับผมทองสุขเข็มหอมวงครับอยู่ที่ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ
เออ <laughs> เชิญเชิญเชิญครับคุณพี่ครับอ่า
โอ้ยเอาเป็นว่ายังไงก็ไม่ได้ดูไผ่พงศธรแล้วล่ะมาไผ่ตรงก็ไผ่ตรง
ไป อ่า
มาดูวิธีการทำแล้วกัน
อ่า
วันนี้จะขอความรู้ยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวรบกวนให้คุณพี่เนี่ยนะครับถ่ายทอดความรู้ให้กับเอกแล้วก็น้าเหงาหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋อได้เลยครับได้เลยครับเชิญทางนี้เลยนะครับ
ได้นะครับ
อ๋อครับผมเชิญ
อ่า
ครับผมครับเชิญทางนี้เลยครับ
ครับ ครับผม แหมเข้ามาในดงไผ่แล้วเนี่ยนะฮะพี่โอ้โหแม่บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็มีดงไผ่อย่างเงี้ยผมนึกถึงหนังจีนนะ
อ่า
ครับ
รบกันยุทธจักรชงเชงชงเชงเลยนะ
ครับครับครับ
ขอคารวะท่าน
ครับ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 
แหมขอคารวะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมขออนุญาต
ยังไง อะไรอีกอะ
เอาพวงมาลัยเนี่ยนะฮะไปมอบให้กับคุณไผ่ก่อนครับ
นี่ไม่ใช่ไผ่พงศธรบอกแล้วเป็นไผ่ตรง
ไม่เป็นไรไผ่ตรงก็ไผ่ตรงเอามาแล้ว
เออ มามามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าพี่
แหม
ครับ
ทองสุขครับ
ครับผม
ก่อนที่จะมาเป็นเกษตรกรผู้ปลูกไผ่ตรงเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนนี้ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
โอ้ผมเฒ่าแก่รถสิบล้อนะครับ
โอ้โห
ฮะ เท่าแก่รถสิบล้อก็รวยสิแล้วมาเป็นเกษตรกรทำไม
โอ้น้ำมันแพงครับ
อ๋อ
มันแพงขาดทุน
ไม่ไหว
ไม่ไหวครับผม
ไม่ไหว เออ
อืม
ไม่ไหว
เออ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 
นะครับ
ไม่ไหว
พี่ทองสุขครับ
ครับ
อืม
เอกถามนิดนึงว่าที่บริเวณตรงนี้เนี่ยลักษณะเป็นไงฮะ
อ๋อพื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่ราบครับเหมาะสำหรับทำไร่ครับ
อืม
อ๋อเป็นที่ราบเหมาะ
อ๋อ
ฮะ
สำหรับทำไร่
ฮะทำนาไม่ได้
อืม
ครับน้ำไม่ขังแห้งแล้งฮะ
น้ำ ต้องเป็นเป็นพื้นที่ไร่พวกปลูกข้าวโพดข้าวโพดอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับผมใช่ใช่ใช่
เอ๊ะเราก็ปลูกข้าวโพดอะไรอย่างว่าเนี่ยแล้วก็มีแนวคิดยังไงถึงถึงมาปลูกเอาไผ่ตงเนี่ยนะฮะต้นใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อก็ปลูกข้าวโพดแล้วขาดทุน
อืม
แห้งแล้ง
เออ
สู้ไม่ไหวก็เลยพอดีไป
อืม
อืม
หมู่บ้านหนึ่งไปเจอไอ้ กิ่งพันธุ์
พันธุ์ไผ่พันธุ์นี้นะ
ไผ่อ่าครับ
อ่าฮะ
ก็เลยเอามาปลูก
ก็เห็นมันออกหน่อหน้าแล้ง
ฮะ
อ่าฮะ
ก็เลยขอซื้อกิ่งพันธุ์เข้ามาห้ากิ่ง
เออเริ่มต้นจากห้ากิ่งเอง
โอ้
ห้ากิ่งครับ
ห้ากิ่ง
อืม
ครับผม
sample sample
เอ อ
sample sample ทดลอง
ทดลองดู
เออ
ครับ
ใช่ไหมครับเอกถามพี่นิดหนึ่งว่าพี่เริ่มปลูกไผ่ตงตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ครับ สามสิบกันยาสองห้าสี่เก้า
อุ้ย
สามสิบกันยาสอง
เดือนนั้นรถถังเข้าเลยนะนะ
ไม่เกี่ยวพี่เขาปลูกหลังรถถังเข้า
อ๋อเดือนเดียวกันเดือนเดียวกัน
เดือนเดียวกันเฉย
นี่ถามจริงเลยพี่
ครับ
เริ่มมาปลูกจากห้าต้นใหม่ๆเลยเนี่ยแล้วก็ปลูกมาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับจากการปลูก
ไม่มีเลย
ฮะ
ปลูกแล้วก็แล้วกันรดน้ำก็รดบ้างไม่รดบ้างก็ปล่อยเขาตามเวรตามกรรมไป
อุ้ย
มันก็ออกหน่อ
ขนาดนั้นเลย
ครับ
โอ
โอ้้แล้วนี่มันเป็นไผ่ตงแบบที่เขาปลูกกันทั่วๆไปป่ะฮะไผ่ตงดำไผ่ตงหวานอะไรพวกนี้หรือเปล่าฮะ
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ้าวมันเป็นไผ่อะไร
มันมันวิเศษกว่า
ฮะ
ใช่
อืม
มันเป็นไผ่ตงอะไร
เขาชื่อไผ่ตงลืมแล้งครับ
ไผ่ตงลืมแล้ง
ครับ
ไผ่ตงลืมแล้ง
โอ
โอ้้นี่ครับพี่ทองสุขครับ
ครับ
ถามนิดนึงว่าการปลูกไผ่ตงลืมแล้งเนี่ยนะครับ
อืม
รายได้ของมันเนี่ยเข้ามามากน้อยขนาดไหน
เออดีไหมดีไหม
โอ้ก็อยู่สบายสบาย
อืม
สบายสบายเลยเหรอ
สบายสบาย
โอ
ไม่
้
ไม่ต้องไปลงทะเบียนไอ้ภัยแล้งน้ำท่วมก็เขา
ไม่ต้องพึ่งรัฐบาลว่างั้น
ไม่สนเลย
ยืนได้ด้วยขาของตัวเอง
ครับใครจะเป็นรัฐบาลก็เรื่อง
เออ
ไม่ต้อง
โอ้ดีจังเลยนะฮะเอ๊ะคุณพี่ถามงี้แล้วกันว่า
เออ
ครับ
ประสบความสำเร็จแล้วถึงวันนี้เนี่ยนะฮะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใครแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่า
ถามว่าเอ่อมีวิชาความรู้อย่างนี้เนี่ยนะฮะหวงวิชาไหมหรือว่าใครมาถามความรู้เกี่ยวกับไผ่ตงลืมแล้งเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
ต้องเสียค่าใช้จ่ายกับเพียงสุขไหม เออ
ไม่มีเลยครับ
ฮะ
ใครมาหาก็ สอนให้แนะนำให้
ฟรีเลย
ฟรี
โอ
อย่างนั้น้เลย
ครับฟรี
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามีใครมาบอกว่าชื่อทองสุขแล้วปลูกไผ่ตงลืมแล้งและเก็บสตังค์ท่านเนี่ย อันนั้นของปลอมนะครับไม่ใช่ของจริงเออจะบอกให้ใช่ไหมครับคุณพี่
เออ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออนี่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 
นะครับแหมอันนี้เรียกว่าสุดยอดเลยพี่ทองสุขเอกถามนิดหนึ่งว่าจุดเด่นๆเลย
ครับ
เออ
ครับ
ของที่นี่เนี่ย คืออะไรครับ
นั่นน่ะสิเออ
ก็ไผ่ตงลืมแล้งสิครับ ถามได้
ถามได้
ไม่ใช่
มันต้องมีของมันสิมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันเป็นจุดเด่น
เออ พี่เขาเล่นมุกพี่เขาเล่นมุกเออ
เออ เล่นมุก ตีเลยแหม
คืออะไรคืออะไร
อ้าวเขาออกหน่อตลอดทั้งปี
อ่าฮะ
ออกหน่อตลอดทั้งปี
ครับแล้วก็หน้าแล้งไม่ผลัดใบ
ไม่ผัดใบ
ร่มเย็นสบายใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่ง
ตอนกิ่งก็ได้
ได้
นี่คือจุดเด่นของมันเลย
จุดเด่นของเขา
จุดเด่นเลย
เออ
ครับผม
โอ้โหพูดอย่างนี้
อืม
อ
เอกชักอยากจะเห็นอืยากจะรู้ซะแล้ว
ม
เออ
ทำไงดีอะ
เออ
วันนี้จะสาธิตอะไรให้เราได้ดูได้เห็นให้ท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหม
อ๋อก็เดี๋ยวสอนให้ ตอนกิ่ง
ตอนกิ่ง
นะหนึ่ง
เออหนึ่งละ
อ่ะ
หนึ่ง
เอออีกอันหนึ่งมีอะไรบ้าง
ก็ไปตัดหนอ
ไปตัดหนอหน้าแรงๆ
ไป
อ่า
อย่างนี้มีหน่อให้เห็นด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอ้
เออมันมีอย่างหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันวิเศษคือไม่ตายด้วยนะ
อะไรครับ น้ำท่วมไม่ตายด้วยโอ้โห
ครับ เนี่ยน้ำท่วมจุดเด่นฮะจุดเด่น
จุดเด่นด้วย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เออ
อยากทำนะอยากลงมือทำ
อื
เ
เหรอ
อ
ออทำไงดีล่ะทีนี้
อ้าว อ้าวอย่างนั้นอ้าวพร้อมยังอ่ะ
พี่ทองสุข
พร้อมสิครับโอ้โหพร้อมอยู่แล้ว
เหรออ้าวอย่างนั้นไปตอนกิ่งกันก่อน
อ้าวไปเลย
อ้าวไป
อ้าวไปเลยครับ
พาผมไปเลย
โอเค นี่ครับวิธีการตอนกิ่งค้รับนี่ครับนี่
อุ ย นี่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 
นี่ตอนกิ่งฮะ
เห็นกันจะจะ
นี่นี่ตอนไว้แล้วนี่ตอนไว้แล้ว
เป็นไง นี่ตอนไปแล้ว
ครับผม
อุ้ยต้นหนึ่งตอนตั้งหลายกิ่งอย่างนี้เนี่ย
ก็
มันต้นหนึ่งได้ประมาณกี่กิ่งครับเนี่ย
ต้นหนึ่งก็ยี่สิบกว่ากิ่งครับ
โอ้โหถ้าเต็มที่ยี่สิบกิ่งอุ้ยแล้วอย่างนี้ต้นแม่มันจะไม่ตายเลยครับ
ครับ ไม่เป็นไร
ตอนได้สบายมาก
ตอนได้สบายมาก
โอ้โหไหนดูหน่อยสิแล้วมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับเนี่ยตอนเนี่ย
นี่นี่นี่ โอ้ก็มีเลื่อยตัดเหล็กลงมาเนาะแล้วเราก็เอาดินเหนียวเหนียวอ่ะปั้นให้เหมือนลูกกระสุนน่ะเหนียวเหนียวเราเอามาห่อ
เออ มันไม่ต้องไปผสมอะไรเลย
ไม่ต้อง
ดินเหนียวธรรมดา
ไม่ต้องลงทุน
แล้วก็ห่อด้วยพลาสติก
แล้วก็เอาถุงพลาสติกใส่มาห่อเพื่อเราจะได้มองเห็นราก
อ๋
เออแล้วก็ใช้ลวดหรือใช้เชือกอะไรก็รัดไว้
อ อ่า
ไปเที่ยวไหนสักเจ็ดวัน กลับ
ไม่ต้องรดน้ำ
ไม่ต้อง
เออ
กลับมาก็ตัดไปปลูกได้เลย
เรียกว่าไม่ต้องหยอดน้ำข้าวต้ม